สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ยายนุชก็ได้ลิ้นจี่จ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งดูลิ้นจี่ ฉ่ำๆเลยจ้ะพี่น้อง ฉ่ำๆ <laughs> ยั่วๆจ้ะยั่วๆ เด้อจ้าเด้อ ลิ้นจี่ ใหญ่ๆโตๆฉ่ำๆจ้ะ ไปซื้อของก็เลยไปพ้อพอดีเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยได้ลิ้นจี่เนาะจ้ะเนาะ ใหญ่ๆฉ่ำๆโอ้คิดฮอดเฒ่ายายเด้ยายแม่ข่อยมักๆเลยนี่ พี่น้องเบิ่งดูจ้ะฉ่ำๆพี่น้องจ้ะ เบิ่งเลยนี่ เอฟเลยพี่น้อง ลิ้นจี่จักรพรรดิเนาะจ้ะเนาะพันธุ์จักรพรรดิเพิ่นสิหน่วยใหญ่ ตอนนี้ก็ บ่ถือว่าแพงนะจ๊ะเนาะพอได้อยู่ ยายเรามักมักเลยแม่ข่อยเรามักมัก ฉ่ำๆเลยจ้า ฮ้อนๆนะพี่น้องเนาะกินหวานๆก็แซ่บ ไว้ เพิ่นกันอมเปรี้ยวอมหวานเนาะพี่น้องเนาะ บ่หวานแห้งบ่ส้มแห้งพอกิน อันสั่งหมากทุเรียนส่งไปให้เฒ่ายาย สั่งนำหมู่อยู่ ใต้เนาะจ้ะเนาะเพิ่นปลูกทุเรียน เพิ่นมีสวนทุเรียนโอ้ย ถูกใจยายคักแล้วเรามักเนาะจ้ะแม่ข่อยแล้วเรามักทุเรียนแม่ผู้เฒ่าแม่จ้ะ แล้วกินกับข้าวแม่ <laughs> กินกับข้าวเหนียว <laughs> พี่น้อง นั่นนี่คือหวานแท้หวานดีนะ ช่ำๆ หน่วยใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เต็มปากเต็มคำดีเนาะจ้ะ น้ำเพิ่นย่อย หวานทางนี้หวาน เต็มปากเต็มคำดีนะจ๊ะพี่น้อง นี่น้ำย่อยสดๆเลยพี่น้องเห็นบ่มันฉ่ำเนาะพี่น้องเนาะ กินอ่างพี่น้อง มันจะเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ กดกระดิ่งให้ยายนุชนำเลยเด้อจ้าเด้อพี่น้อง <laughs> พี่น้องจ้า รักยายนุชน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะพี่น้อง อ่างแล้ว <laughs> ยายนุชก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะเด้อที่เขามาให้กำลังแรงใจสำหรับคลิปนี้ยายนุชบ๊ายบาย